กันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมไทยถึงจบเกมง่ายเหลือเกินท่านผู้ชมครับง่ายมากครับทั้งที่ไปเล่นปีแรกทำไมเก่งจังเซนิกัลบอกนะผมเล่นมา 5 ปีนะสู้ไทยไม่ได้นะครับเอ้านะครับไปดูกันดีกว่า เทคบอลประเภทชายเดี่ยวท่านผู้ชมครับไทยเจอกับเซนิกัลนะครับเก่งบะขามนะครับวันนี้เจอกับคู่แข่งจากทางโซนแอฟริกาก็เราไม่ค่อยเห็นนะครับไอที่บอกว่าไทยเจอกับเยอรมันไทยเจอกับแคมารูนแอฟริกาครั้งก่อนนี่ปราบแคมารูนไปได้นะครับมาครั้งนี้ปราบเซนิกัลท่านผู้ชมครับสำหรับเก่งบักขามดูท่าเสิร์ฟนี่คือการวอร์มเฉยๆนะครับพากันวอร์มอยู่นะฮะดูนักเตะจากเซนิกัลก็ไม่ธรรมดาท่านผู้ชม ดีละท่าทางดูคล่องแคล่วดูครับแน่จะต้องมาดวลกันนะในเกมนี้กับทีมชาติไทยแหละครับสำหรับเทคบอลโลกในครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่ถูกเชิญเข้าไปเล่นในครั้งนี้ก็เล่นเอาสร้างเสียงฮือฮาอยู่พอสมควรแหละครับท่านผู้ชมครับมาดูแต้มแรกครับเสิร์ฟไปจังหวะนี้อู้เสิร์ฟเหมือนแคมารูนเลยนะ เสิร์ฟเข้ามุมโต๊ะให้มันแฉลบลงนะครับจังหวะนี้อุ้ยรีบฟาดเลยครับแม่เหมือนจะมีของเหมือนจะมีของเดี๋ยวดูกันยาวๆนะครับโน่นแหละครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ทีมงานมาแล้วฮะ เอาเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับเก่งมากำตั้งขึ้นฟาดเปี้ยงเขาให้ครับโอ้โหออกไปนู่นแล้วครับ เทคบอลโลกก็หาคนเก็บบอลก็ลำบากด้วยนะครับ นั่นแหละครับทีมงานเดินมาแล้วท่านผู้ชมนู่นนะฮะ มาถ่ายรูปท่านผู้ชมครับถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลยครับไม่เคยเห็นมาก่อนครับสำหรับ นักเทคบอลไทยตีลังกาฟาดนะฮะโอ้โหอีกไม่นานตรงมันฉลับลงนะฮะแล้วก็เหยียบเลยครับโอ้ยมาแล้วครับถ้าเหยียบตะกร้อไทยเอาจังหวะนี้จะฟาดคืนไม่ตรงโต๊ะ <laughs> 7-3แล้วท่านผู้ชมครับแต้มไหลขึ้นเรื่อยๆฮะ โอ้โห เดินมาเพิ่มอีกแล้วครับโอ้โหคนดูหลังสนามนู่นครับ ดูเป็นตะกร้อเดินสายเลยพวกคุณเอ้ยแม่ระดับโลกนะเนี่ย <laughs> แม่ใครเคยดูตะกร้อเดินสายครับเต็มข้างสนามเลยครับเอาจังหวะนี้ฮะ เก่งฟาดเขาให้ครับยังดักไม่ได้เขาจะฟาดคืนยังไม่ตรงโต๊ะฮะโอ้โห ท่าดีนะครับแต่จังหวะสุดท้ายตบลงโต๊ะนี่ยังไม่ดีครับเซนิกัลโอ้โหครับท่านผู้ชมครับ ดูครับเทคบอลไทยดังไกลทั่วโลกจริงๆแล้วก็เป็นที่พูดถึงแล้วก็ยอมรับมากๆนะครับนู่นบนอัฒจันทร์ยืนดูแล้วเลยครับท่านผู้ชมครับ บนอัฒจันทร์ยืนดูแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนครับชายเดี่ยวชายคู่นะครับคู่ผสมนะก็จะมีคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็จะให้ความสนใจแล้วก็ฮือฮากับวิธีการขึ้นตีลังกาฟาดนะครับของ ทัพเทคบอลไทยของเรานะครับ เก่งบักขามเสิร์ฟนะครับ ดูจังหวะนี้เสิร์ฟดีเซนิเก้าหลักได้ครับเขาเอาคืนบ้างเอ้าเรายังดักได้เหมือนกันครับมงแก้ไปก่อนเซนิเก้าจังหวะนี้โอ้โหตบได้ด้วยทั้งซ้ายทั้งขวาถือว่า ทำได้ดีเลยครับสำหรับเซนิเก้าจังหวะนี้ครับ แม่ซ้ายขวาเล่นได้ทั้งสองเท้านะครับก็จะสร้างความได้เปรียบไป นะครับแต่เจอทักษะตะกร้อไทยนี่ผมบอกไว้เลยครับลำบากครับเซนิเก้าจังหวะนี้ครับเก่งเสิร์ฟไม่ดีจะต้องเสิร์ฟใหม่นะฮะ คะแนนยังตามอยู่9-4นะครับค่อนข้างห่าง แกทุ่มมาให้แต่ละลูกนี่เหมือนไม่ค่อยพอใจนะ <laughs> จังหวะนี้ต้องมงแก้ไปก่อนครับสำหรับเก่งแล้วเขาฟาดยอด ลูกเล่นนะครับเซนิเก้าคงบ่นแล้ว <laughs> โอ้ถือว่าขาดมากครับเกมนี้ฮะ เก่งบักขามเอาเลยครับฟาดให้มันจบๆไปนะฮะ นะ แม่เอาเหนื่อยกับตามลูกนี่แหละท่านผู้ชม ยังไงฮะขึ้นแล้วครับแต้มสุดท้ายครับเซิงรอแล้วครับเก่ง <laughs> โอ้โหจังหวะนี้รับบอลแรกไม่ดีเป็นแต้มของทางฝั่งเซนิเก้าครับ5-11นะครับขอเวลานอกเลยครับเกิดอะไรขึ้นกล้ามเนื้อตึงแน่เลยเห็นตบไปที่ ช่วงต้นขานะครับ ก็อีกแต้มเดียวเนาะ ถ้าจะเล่นให้มันจบมันอาจจะจบเร็วไปยื้อเวลาไว้หน่อย <laughs> ให้กล้องเห็นหน้าเยอะๆหน่อยนะฮะ